มีมันก็เกิดปัจจัยให้เกิดไม่มีมันก็ไม่เกิด ทีนี้พอพูดเข้าไปอีกมันกลายเป็นว่ามันมีแต่เหตุและปัจจัยเท่านั้นเท่านั้นไม่มีคน มันไม่ใช่คนมันเป็นแต่เหตุและปัจจัยเท่านั้น ดังนั้นไม่มีคน เมื่อไม่มีไม่มีคนแล้วอะไรจะตายอะไรจะเกิด มันก็ไม่มีใครตายไม่มีใครเกิด มันก็มีแต่การเปลี่ยนแปลงของเหตุปัจจัย ที่จิตมันโง่มันเขลามันสำคัญเอาเองว่ามีเรามีเราตายมีเราเกิดมีตัวตนมีคนขึ้นมา แต่ถ้ามันมีสัมมาทิฏฐิมันเห็นเป็นเพียงเหตุปัจจัยเปลี่ยนแปลงไป มีแต่สิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่มีตัวตนบุคคลเราเขา นั้นเราจึงไม่พูดว่าตายแล้วเกิด เราพูดให้ฉลาดมากกว่านั้นอีกก็ไม่มีคนที่กำลังอยู่ ไม่มีคนที่กำลังเป็นอยู่ มีแต่เหตุและปัจจัยกำลังเป็นไปตามกฎของเหตุและปัจจัย ที่เป็นนามก็เป็นนามที่เป็นรูปก็เป็นรูปคือที่เป็นร่างกายก็เป็นร่างกายที่เป็นจิตใจก็เป็นจิตใจ มีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งให้หมุนไปสัมพันธ์กันไปมันมีแต่นามและรูปมันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จึงไม่เรียกว่าคนตายคนเกิดจึงเลิกพูดกันว่าคนตายคนเกิด มันไปไกลไปอีกชั้นหนึ่ง ไกลกว่าที่จะถามว่าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิด มันตอบได้เลยมันไม่มีคนโว้ย นั้นฉันตอบไม่ได้ว่าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดเพราะมันไม่มีคนที่จะตายและเกิด นี่มันเป็นทิฏฐิ ที่ละเอียดประณีตกว่ากันอย่างนี้ พุทธศาสนา ไม่มียืนยันว่าตายแล้วเกิดและไม่ใช่สัสสตทิฏฐิ เพราะว่ายึดเหตุปัจจัยที่กำลังเป็นไปนั่นเป็นหลัก ถ้าสัสสตทิฏฐิ เขาก็ยึดตัวตนให้มีตัวตนขึ้นมายึดตัวตนนั่นเป็นหลัก นี่เรียกว่าพวกหนึ่งเขายืนยันว่าเที่ยง เป็นสัสสตทิฏฐิ ทีนี้พวกที่สองที่เรียกว่าอุเฉททิฏฐินั่นแปลว่าขาดศูนย์ พวกนี้ก็ตายแล้วขาดศูนย์ไม่เกิดอีก เหตุปัจจัยหรืออะไรก็ไม่รู้ปรุงแต่งกันทีเดียวแล้วก็ ตายลงดับลงดับเลย ไม่มีเหตุปัจจัยอะไรต่อไปอีก ท่านคนพวกนี้จึงพูดไปทำนองว่า ตายแล้วศูนย์เลย จนก็ผิดมันไม่ใช่กฎอิทัปปัจจตากฎอิทัปปัจจตามันไม่ได้พูดว่าคนมีและตายและสูญเลย ก็พูดเป็นทำนองไม่มีคน สูญไม่สูญมันก็ ไม่มีทางจะพูดเพราะมันไม่มีคน ก็มีแต่เหตุปัจจัยอีกเหมือนกัน ว่านามรูปนี้ดับลงไปแล้วจะสูญจะขาดสูญหรือไม่ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยของนามรูปนี้ เอาไม่มีคนไว้ก่อนเหมือนกับข้อแรก